ข่าวด่วนล่าสุดความคืบหน้าของบัตรคนจนรอบที่สอง คลังยืนยันแล้วลงทะเบียนใหม่วันไหน สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็นำข่าวสารสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะใครที่กำลังรอคอยนะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจะเปิดลงทะเบียนใหม่ในรอบไหนนะคะ ใครบ้างที่ยังไม่มีบัตรคนจนขอเสียงหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่า มีเยอะไหมที่ยังไม่ได้รับบัตรคนจนยังไม่เคยลงทะเบียนซึ่งใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้จ่ายได้ตามปกติ เรามาดูความคืบหน้ากันนะคะว่าการสมัครลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบสองนี้ เปิดลงทะเบียนให้วันไหนนะคะ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนข่าวสารเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนก็สอบถามให้บุ๋มกันเข้ามานะคะ ทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าบัตรคนจนเนี่ยจะเปิดให้สมัครลงทะเบียนรอบใหม่เนี่ยวันไหน วันนี้ก็หาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าในปีพศสองห้าหกสี่นี้กระทรวงการคลังจะมีการทบทวนสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ให้นะคะ ซึ่งก็อยู่ระหว่างการหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ หลังจากต้องเลื่อนการพิจารณาเนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดรอบที่สี่แล้วนะคะ นายกฤษดากล่าวว่ากำหนดการทบทวนสิทธิ์และการเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ยังไม่สามารถบอกได้เลยว่าจะเป็นหลังจากที่โครงการเราชนะจบเลยหรือไม่ อย่างไรก็ตามจะพยายามทำให้เต็มที่โดยหลักเกณฑ์ที่จะพิจารณาหลักๆก็คือเรื่องของรายได้โดยจะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยตามเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนด นายกฤษดากล่าวนะคะว่าการลงทะเบียนโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเช่นไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้แอปเป๋าตังได้นะคะหรือผู้ที่อยู่ใน สภาวะพึ่งพิงเป็นต้นแสดงให้เห็นว่ามีประชาชนที่มีรายได้น้อยแต่เข้าไม่ถึงสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังตกหล่นอยู่จำนวนมากเลยนะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะสำหรับหลักเกณฑ์การคัดคนออกนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารายได้มันเกินเขาก็จะคัดออกนะคะ ก็ต้องส่งคืนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับธนาคารกรุงไทยหรือกระทรวงการคลังต่อไป นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขามีกำหนดการที่จะมาแจ้งให้ทราบแล้วนะคะแม่บุ๋มจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะว่าเขาลงทะเบียนกันวันไหนนะคะ แต่ยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆนะคะ ด้วยการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนรับชมคลิปแบบฟรีๆได้ทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ